ลรางสวนกันเลย โอ้ ทุกคนคะ ครั้งแรกเจอดีเซลรางสวนกัน อือหือ โชคดีมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ โอ้ อันนี้เข้ามาจากไหนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นชานเมืองค่ะ ไม่รู้ว่ามาจากเด่นชัยหรือเปล่า โอ้ มีตู้ควีนแลนด์เข้ามาด้วย โอ้ย เปิดเฟซมาเช้าๆ เปิดช่องมาเช้าๆ มีพี่สาวโทรมาสั่งผ้าถุงด้วย ดีใจจัง แล้วขายผ้าถุงด้วยนะคะ ผ้าถุงหน้ากว้างสองเมตร ก็ถ้าใครที่อยากจะสั่งไปทำโรงทานหรือว่าไปบริจาคหรือว่าเอาไปไว้ใช้ก็ได้นะคะทุกคน
ตามที่รอรับได้ที่ท่านเดินทางจากชลบุรีขบวนที่สามสิบสองจากปราจีนบุรีโปรดเข้ารอรับได้ยังชานชาลาที่หนึ่งค่ะ ขบวนที่สามสิบสองจากปราจีนบุรี
อ๋อ สามหนึ่งสอง เข้ามาจากปราจีนบุรี
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตเปิดหลังบ้านแป๊บนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เช้านะคะทุกคน เช้าเช้าที่หัวลำโพง โอ้ เมื่อกี้เจอรถไฟดีเซลรางสวนกัน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ตามขบวนหนึ่งหนึ่งกรุงเทพปลายทางชานชาลาที่สามสิบหนึ่งกรุงเทพปราจีนบุรีรถสีดำ
อ่า ออกมาอีกขบวนค่ะ
รอจากปราจีนบุรีที่แล้วขอบคุณค่ะ
เสียงหวีดออกมาแล้วค่ะ ออกมาจากชานชาลาที่หกค่ะ เช้าๆเสียงก็จะแบบยังไม่มานะ เช้าๆเสียงก็ยังไม่มาเช้าๆ <chuckles> โอ้ย ทั้งทั้งเสียงทั้งสำเนียง เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหัวลากเบอร์อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจจะเป็น อ่า หลังจากวันพฤหัสนี้ก็ สถานีหัวลำโพงก็เงียบแล้วนะคะทุกคนเงียบจริงๆ เพราะว่าไปบางซื่อกันหมด ก็เหลือแต่ชานเมืองเนี่ยค่ะ ก็จะเหลือชานเมืองภาคตะวันออก แล้วก็ขบวนท่องเที่ยว ขบวนท่องเที่ยวก็ พวกน้ำตก ขบวนนี้ไปไหนเมื่อกี้ฟังประกาศไม่ชัด สี่สอง สวัสดีค่ะ สี่